ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องระวังไข้หวัดนกกำลังยกระดับ อีกไม่ช้าอาจจะมีโอกาสติดจากคนสู่คนนะครับ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO รายงานณวันที่ 19 เมษายน 2567 เกี่ยวกับสถานการณ์โรคไข้หวัดนกในคน ซึ่งมี 8 สายพันธุ์ สายพันธุ์ H5N1 ตั้งแต่มกราคม 2546 ถึง 28 มีนา 2567 ใน 23 ประเทศ สะสม 888 ราย เสียชีวิต 463 ราย อัตราป่วยตาย 52% สายพันธุ์ H5N6 สะสม 90 ราย เสียชีวิต 35 ราย อัตราป่วยตาย 39% สายพันธุ์ H3N8 สะสม 3 ราย เสียชีวิต 1 ราย สายพันธุ์ H7N4 สะสม 1 ราย ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต สายพันธุ์ H7N9 ตั้งแต่ปี 2556 พบผู้ติดเชื้อสะสม 1,568 ราย เสียชีวิตสะสม 616 ราย ป่วยตาย 39% สายพันธุ์ H9N2 มีสะสม 99 ราย เสียชีวิต 2 รายนะครับ แต่ทั้ง 2 รายมีโรคประจำตัว สายพันธุ์ H10N3 สะสม 3 ราย ส่วนใหญ่ติดจากสัมผัสผู้ติดเชื้อสัตว์ปีก และสิ่งแวดล้อม สายพันธุ์ H10N5 สะสม 1 ราย ส่วนประเทศไทยมีการระบาดของไข้หวัดนก H5N1 เมื่อปี 2547 และมีรายงานพบผู้ติดเชื้อล่าสุดเมื่อปี 2550 นะครับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับไข้หวัดนกที่เกิดขึ้นล่าสุด คือการพบคนติดไข้หวัดนก H5N1 จากการสัมผัสวัว ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกา และกรณีออสเตรเลียมีรายงานเด็กติดเชื้อไข้หวัดนกเป็นรายแรกของประเทศ ซึ่งเดินทางกลับมาจากประเทศอินเดีย หนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าไวรัสกำลังยกระดับจำเป็นต้องจับตาดูวิวัฒนาการของไวรัสที่อาจจะพัฒนาไปสู่ไข้หวัดนกติดต่อจากคนสู่คนได้ อันนี้ต้องระวังนะครับ ไข้หวัดนกจากวัวสู่คนนะครับ ไวรัสในวัวแตกต่างจากในนกอาจจะมีการกลายพันธุ์ทำให้มีความรุนแรงไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นๆ ทั้งที่อยู่ในนก และเมื่อมีการปรับตัวในวัวติดมาคนได้อาการไม่ได้เหมือนที่ต้องเฝ้าระวัง เช่นมีอาการติดเชื้อในปอดรุนแรง ซึ่งข้อมูลขณะนี้ คนที่จะติดจากวัวมีอาการตาอักเสบ ไม่มีอาการของทางเดินหายใจ แต่ไม่รู้ว่าคนที่ติดจากวัวจะตาแดงทุกคนหรือไม่ ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้มีอาการรุนแรงขึ้น อเมริกาทั้งประเทศจะเดือดร้อนหนักเพราะวัวอยู่ใกล้ชิดคนมาก และผลิตภัณฑ์จากวัวซึ่งพบ ว่าไวรัสเจริญเติบโตได้ดีบริเวณต่อมน้ำนม ทำให้นมที่ออกมาจากแม่วัวที่ติดเชื้อไวรัส ที่ติดเชื้อจะมีไวรัสเจือปนจำนวนมาก นะครับมีการทดลองในหมู กินนมดิบที่มีเชื้อและไม่ผ่านการฆ่าเชื้อปรากฏว่าตายหมด จึงมีความเชื่อว่าความปลอดภัยของอาหารในทวีปอเมริกาอาจจะเป็นประเด็นต่อมานะครับ ไวรัสมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้าใกล้ชิดคนมากโอกาสที่จะทำให้เกิดการระบาดใหญ่ในคนสูง มีสูงมากมีไวรัส อินฟลูเอนซ่าหลากหลายหลายสายพันธุ์ที่พร้อมอุบัติมาเป็นตัวที่ติดจากคนสู่คน ได้ ซึ่งตอนนี้เดาไม่ออกว่าตัวไหน นะครับ ช่องทางที่ทำให้ไวรัสไข้หวัดนกมีวิวัฒนาการติดสู่คน ถ้า เกิด ในอีก2 ปีข้างหน้าอาจจะเห็นติดสู่คนติดจากคนสู่คนส่วนความรุนแรงอาจจะเป็นอย่างไรต้องรอลุ้นกันต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมแม้จะยังไม่ระบาดใหญ่ขึ้นมาก็คุ้มค่าจะช่วยคนไทยในระยะยาวมากกว่าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นั้นต้องเตรียมให้พร้อมถ้าไวรัสมีการเปลี่ยนแปลงจนถึงระดับหนึ่ง คล้ายๆโควิดที่แต่แล้วไม่ป่วยทันทีแต่สามารถเอาไวรัสไปให้คนอื่นได้น่ากลัวกว่าโควิดอีก นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีอะไรต้องกังวลถึงขนาดว่าในประเทศไทยเราจะทำอะไรกับสัตว์ปีก นะครับ ไวรัสมีมากจริงแต่ยังอยู่ในส่วนที่มันอยู่การจะติดเชื้อต้องใกล้ชิดจริงๆก็ต้องลดความเสี่ยงลง เช่นเจอสัตว์ปีกนอนตายก็อย่าไปแตะต้อง และยังไม่ถึงขั้นต้องกังวลว่าคนที่ไออยู่ข้างๆเราจะติดไข้หวัดนกหรือไม่เพราะยังไม่กระโดดมาสู่คนในขณะนี้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ